สำหรับการรักษาเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับจะพบว่ามีรูขนาดเล็กนะครับสามารถฉีดยาชาทำได้ไม่ต้องพักฟื้นฟื้นตัวได้ไวไปทำงานได้ไวนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคือไม่ต้องทานยาฮอร์โมนไปตลอดชีวิตด้วยครับ สวัสดีครับหมอแม็กนะครับหรือหมอธัญวัฒน์นะครับหมอเป็นหมอผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับวันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการรักษาแบบใหม่นะครับสำหรับคนไข้ที่เป็นก้อนเนื้องอกไทรอยด์แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าไม่ได้เป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับจะเป็นก้อนซีสต์หรือว่าเป็นเนื้องอกดีก็ได้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเรารักษาพวกนี้ได้ด้วยวิธีเดียวคือต้องผ่าตัดออกการที่ผ่าตัดออกเนี่ยคนไข้ก็จะเสียเนื้อไทรอยด์ไปนะครับทำให้ต้องทานยาฮอร์โมนนะครับแต่ว่าวิธีการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเป็นวิธีใหม่ที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องทานฮอร์โมนไปตลอดชีวิตนะครับ ก็จะเป็นการที่เราใส่เข็มเล็กๆอันนี้นะครับเข้าไปโดยที่ปลายเข็มเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยคลื่นทำลายล้างด้วยรังสีไมโครเวฟนะครับการที่เรามีอุปกรณ์ใหม่นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยให้เราทำลายก้อนเนื้องอกไทรอยด์ที่มันมีขนาดใหญ่ทำให้ขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็สำหรับคนไข้ที่มีอาการกดเบียดก้อนที่คออะไรแบบนี้เราใช้เขาเนี่ยทำลายทำให้ก้อนมันยุบลงโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดนะครับการที่เราไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยเราก็จะไม่เสียเนื้อไทรอยด์ที่ดีของเราไปนะครับสำหรับคำถามที่ว่าจะกลับมาเป็นอีกไหมเป็นการรักษาแบบถาวรไหมหมอต้องตอบตรงๆนะครับว่าทุกอย่างมันมีโอกาสกลับมาเป็นใหม่ได้หมดนะครับเพราะว่าเราทำลายแค่ก้อนไปนะครับก็จะเหลือซากของก้อนอยู่นะครับวันดีคืนดีมันอาจจะกลับมาได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการกลับมาเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับคนไข้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียเนื้อไทรอยด์ส่วนที่ดีออกไปเลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่ได้เปรียบมากๆสำหรับการที่เรารักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับเพราะว่าถ้าเราเทียบกับการผ่าตัดแล้วเนี่ยเราต้องตัดไทรอยด์ข้างนั้นออกไปหรือถ้าเรามีก้อนสองข้างต้องตัดไทรอยด์ออกไปทั้งสองข้างทำให้เราต้องทานยาฮอร์โมนตลอดชีวิตนะครับอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากและเป็นข้อได้เปรียบหลักของการทำลายก้อนด้วยคลื่นไมโครเวฟเลยนะครับอันที่สองนะครับคนไข้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพักฟื้นอะไรเลยนะครับเราทำลายก้อนด้วยคลื่นไมโครเวฟตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็สามารถกลับบ้านได้แล้วครับวันรุ่งขึ้นสามารถไปทำงานได้เลยนะครับโอกาสเกิดภาวะเส้นเสียงอักเสบเส้นเสียงช้ำเส้นเสียงขาดเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือแผลเขาจะเล็กมากนะครับก็จะเล็กเท่าเข็มขนาดประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเป็นรูเล็กๆที่เราใส่เข็มเข้าไปเพื่อทำลายก้อนเนื้องอกไทรอยด์นะครับการรักษาก้อนเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเหมาะกับคนไข้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นคนไข้กลุ่มที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับเช่นคนไข้กลุ่มที่เป็น ก้อนเนื้องอกแบบเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกแบบน้ำปนเนื้อเป็นซีสต์มีเนื้อด้วยนะครับหรือเป็นเนื้องอกแบบเป็นเนื้องอกทั้งก้อนแต่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับรวมถึงคนไข้ที่ไม่สามารถที่จะดมยาสลบได้ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามเช่นอายุเยอะนะครับมีปัญหาเรื่องแพ้ยาดมสลบหรืออะไรก็ตามหรือคนไข้ที่กลัวการดมยาสลบเนี่ยวิธีนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าเราแค่ฉีดยาชาแล้วก็ทำให้คนไข้ชาแล้วเราก็ทำลายก้อนนะครับสำหรับการเตรียมตัวก็จะแตกต่างจากการผ่าตัดอย่างสิ้นเชิงนะครับการเตรียมตัวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตรวจสุขภาพไม่ต้องตรวจเลือดอะไรเลยนะครับแค่ว่าถ้าเรามีการทานยาละลายลิ่มเลือดมาเนี่ยเราก็หยุดยามาก่อนสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับส่วนมากเราก็จะให้คนไข้งดน้ำงดอาหารสักประมาณสามชั่วโมงเตรียมตัวเข้านี้เองครับ ขั้นตอนแรกเลยก็ให้คนไข้นอนในท่านอนหงายนะครับหมอก็จะทำการอัลตราซาวด์ก่อนเพื่อดูว่าวันนี้เราจะทำลายกี่ก้อนมีกี่ก้อนในตัวคนไข้นะครับอัลตราซาวด์เสร็จแล้วก็จะฉีดยาชาให้คนไข้นะครับเพื่อทำให้ระงับความรู้สึกบริเวณคอชั่วคราวนะครับหลังจากเราฉีดยาชาเสร็จแล้วก็จะกรีดแผลเล็กๆครับประมาณหนึ่งมิลเพื่อสอดเข็มเข้าไปนะครับโดยเราใช้อัลตราซาวด์นำทางนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแม่นยำสูงมากอันนี้ก็เป็นโมเดลของเนื้องอกไทรอยด์นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีเนื้องอกยื่นออกมาตรงนี้นะครับเป็นก้อนเล็กๆนะครับเวลาที่เราทำลายด้วยคลื่นไมโครเวฟเนี่ยเราก็ใส่เข็มเข้าไป เพื่อให้บริเวณปลายเข็มเข้าไปอยู่ ที่กลางเนื้องอกไทรอยด์นะครับแล้วก็จะก็ไล่ทำลายไปทีละบริเวณหนึ่งจนครบเต็มก้อนนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการทำลายก้อนเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟครับเวลาที่เราใช้ในการทำลายก้อนนะครับขึ้นกับขนาดของก้อนนะครับยิ่งก้อนในขนาดเล็กเราก็จะใช้เวลาน้อยบางทีอาจจะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จแล้วแต่ถ้าคนไข้ที่มีก้อนขนาดใหญ่ประมาณสามเซนสี่เซนติเมตรอาจต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากทำลายเสร็จเนี่ยเราก็ทำการปิดแผลแล้วคนไข้ก็กลับบ้านได้นะครับแล้วก็จะมียากลับบ้านทานป้องกันการติดเชื้อเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยาแก้อักเสบลดบวมเท่านั้นเองครับสำหรับการดูแลแผลหลังผ่าตัดนะครับก็สามารถปิดแผลไว้ได้เลยยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็หมอก็จะนัดมาดูแผลนะครับว่าแผลมันปิดดีหรือยังนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปล้างแผลทุกวันไม่จำเป็นจะต้องเปิดแผลเลยนะครับยกเว้นมีน้ำเข้าแผลแล้วก็ค่อยเปิดมาทำความสะอาดเล็กน้อยเท่านั้นเองครับเราก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักที่มีเหงื่อออกเยอะหรือว่าไปว่ายน้ำหรือว่าอาบน้ำบริเวณคอที่ทำให้น้ำเข้าไปแค่นั้นเองครับอาหารการกินหมอก็ไม่ได้มีอะไรที่ห้ามเป็นพิเศษนะครับสำหรับผลข้างเคียงที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหลังจากการทำลายก้อนเนื้องอกนะครับคนไข้อาจจะเสียงแหบได้ชั่วคราวนะครับถ้าเกิดความร้อนเนี่ยไปโดนเส้นเสียงนะครับแต่ก็จะเป็นแค่ในระยะหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะเป็นประมาณหนึ่งเดือนนะครับคนไข้ก็จะกลับมาพูดได้ปกติครับแล้วก็จะมีอาการปวดระบมบริเวณด้านในคอหรือว่าร้าวไปบริเวณศีรษะที่ทำได้แต่ก็จะสามารถทานยาแก้ปวดแก้อักเสบก็ทำให้อาการเนี่ยคงอยู่ได้ดีครับไม่ต้องกังวลนะครับ หลังจากที่เราทำลายก้อนเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟแล้วนะครับจะใช้เวลาประมาณหกเดือนในการที่จะยุบเต็มที่นะครับเพราะว่าเราจะให้เวลาร่างกายเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดขาวมาค่อยๆกินไอตัวซากที่เราทำลายไปทีละน้อยทีละน้อยจนมันหดเหลือเล็กที่สุดนะครับขนาดของก้อนนะครับก็มีผลต่อระยะเวลาในการยุบเช่นกันนะครับยิ่งคนไข้ก้อนเล็กนะครับก็จะใช้เวลายุบเร็วกว่านะครับเพราะว่าปริมาณซากของก้อนที่เม็ดเลือดขาวจะมากินมันก็น้อยกว่ายิ่งก้อนใหญ่ก็จะยุบช้ากว่านะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมาทำซ้ำใหม่นะครับเราทำแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับแต่ถ้าบางคนก้อนใหญ่มากๆเลยประมาณเจ็ดเซนแปดเซนอาจจะต้องกลับมาทำซ้ำใหม่หนึ่งครั้งแต่ถือว่าเป็นส่วนน้อยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเนื้องอกไทรอยด์แล้วเนี่ยยังไม่ใหญ่มากแล้วอยากจะทำลายหมอว่าก็รีบมาทำลายก่อนที่ก้อนมันจะใหญ่มากไปกว่านี้นะครับ สำหรับคนไข้นะครับที่อยากรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับอันที่หนึ่งหมอก็อาจจะขอดูผลเลือดฮอร์โมนไทรอยด์ในระดับเลือดว่ามันปกติไหมนะครับอันที่สองก็ต้องเคยทำอัลตราซาวด์มาก่อนแล้วว่าอัลตราซาวด์หน้าตาดีไหมหน้าตาเหมือนมะเร็งหรือเปล่าถ้าหน้าตาเหมือนมะเร็งหมอก็จะไม่ได้แนะนำให้ทำลายก้อนด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับก็จะแนะนำไปผ่าตัดดีกว่าอันที่สามก็คืออาจจะต้องเจาะชิ้นเนื้อมาก่อนนะครับว่าชิ้นเนื้อมันไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับซึ่งบริการทุกอย่างทั้งหมดที่มีเนี่ยทาง HDcare เขาก็ดูแลคนไข้ให้อย่างครบวงจรในราคาที่คุ้มค่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ครับสำหรับคนไข้นะครับที่มีเนื้องอกที่คอนะครับที่ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ก้อนใหญ่นะครับต้องการที่จะลดขนาดของก้อนนะครับหรือว่าเป็นซีสต์เป็นถุงน้ำที่มีเนื้อนะครับสามารถติดต่อหมอมาได้นะครับเพื่อทำลายก้อนเนื้องอกไทรอยด์ด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับติดต่อมาทาง HDcare ได้เลยครับหมอก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีรักษาทุกคนนะครับ